สิงโตสู้กับไฮยีน่าเสียเวลาเปล่าๆไม่มีใครรอดหัวเราะมันอยู่ในป่าใหญ่ ใครเก่งจริงใครแพ้ก็ชัดเจนเดินเข้าป่าเจอคู่แข่งตัวเล็กไฮยีน่าขำกัดไม่เข้าแต่ทำเก่ง สิงโตใหญ่บ่นอุบอิบอยู่นั่นเฮ้ยมันก็แค่เสียเวลาแล้วนะ พยายามแย่งอาหารก็เหนื่อยเปล่าตัวใหญ่กินก่อนสิงโตเล็กหัวเราะรอใครคิดจะสู้ต้องคิดให้ดีเพราะบางทีเสียแรงเปล่าไม่มีอะไรได้ สิงโตสู้กับไฮยีน่าเสียเวลาเปล่าๆไม่มีใครรอดหัวเราะราอยู่ในป่าใหญ่ใครเก่งจริงใครแพ้ก็ชัดเจนบางทีชีวิตก็เหมือนป่าใหญ่สู้กับใครที่ไม่คู่ควร หัวเราะแล้วเดินจากไปไม่ต้องเสียเวลา สิงโตสู้กับไฮยีน่าเสียเวลาเปล่าๆไม่มีใครรอดหัวเราะรามันอยู่ในป่าใหญ่ใครเก่งจริงใครแพ้ก็ชัดเจนบางทีชีวิตก็เหมือนป่าใหญ่สู้กับใครที่ไม่คู่ควร หัวเราะแล้วเดินจากไปไม่ต้องเสียเวลา สิงโตสู้กับไฮยีน่าเสียเวลาเปล่าๆไม่มีใคร